สวัสดีค่ะ วันนี้เขาก็มาติดอันนี้ให้นะคะ มาติดกันสาดให้ที่ร้านแม่นกนะคะ ให้พี่อนุวัฒน์ด้วยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเหรอ อ๋อ ตอนนี้เขายังไม่เอาเหล็กมาใส่เนาะ เขาต้องใส่เหล็กด้วยนะคะนี่ ติด Wi-Fi ด้วยนะคะนั่น
โอ้โห
ค่ะ ร้านนี้แหละค่ะ
ร้านนี้ร้านลุงจิมมี่สาขาหนึ่ง
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ร้านลุงจิมมี่ค่ะ
ร้านใครยายสมรยึด
ร้านสมรยึดแล้วค่ะ
โอ้โห นั่น
ยังไม่ออกเดี๋ยวก็ออกค่ะ
โอ้โห ลุงจิมบอกว่าลุงจิมจะไม่ออก
ลุ งจิมบอกว่าลุงจิมยังไม่ออก
ลุงจิมจะยึด
เจ้าของร้านอยู่นี่ลุงจิมบอกว่ายังไม่ออกเพราะว่าถ้าร้านลุงจิมเสร็จเมื่อไหร่ลุงจิมก็ไป
ลุงจิมจะยึดทั้งสองสาขาเหรอ ฮะ ผมกับลูกกี้นะกลับมาแล้วว่าลุงจิมออกเมื่อไหร่นี่ขายเสื้อผ้าสักวัน
เสร็จมีคนจองแล้วค่ะ
ไหนสุดท้ายมีคนจองซะละ FC โอ้ยเราอยาก
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เราตอนนี้เรากำลังทำบ้านนะ
เสียดายไหมล่ะ โอ
เดี๋ยวให้เขาทำไปก่อนนะให้บ้านเราเสร็จก่อน
้ ติดเสร็จแล้วนะคะนี่ติดเสร็จแล้วนี่
นี่ติดเสร็จแล้วพี่น้อง
ติดเมื่อกี้นี่
ว้าวพี่อนุวัฒน์โอ้โหพี่ชายใหญ่
พี่นวัดติดสอง
พี่ชายใหญ่จัดสอง
แต่สองไม่พอติดไฟฟ้าด้วย
มี Wi-Fi ด้วย
ติดผ้าใบนะครับ
นู่น
โอ้โห
นู่นติดไฟฟ้าด้วย
ผ้าใบม้วนนะครับ
นี่
หน้าร้านของพี่
ก็พ่อบอกแล้วจะรู้ได้ยังไงว่า
นี่นะ
นี่นะฮะ
น้ำหนักมันเท่านั้น
ของลุงจิมก็มี Wi-Fi
หน้าร้านพี่
ลุงจิมก็มี
ของพี่
อนุวัฒน์นะครับ
มีก็มี Wi-Fi
เออ
โอ้โหสามร้านนี้สาม Wi-Fi เลยอ่ะ นะฝั่งนู้นสงสัยจะต้องได้ย้ายไปอยู่นู่นแล้วมั้ง
เดี๋ยวแกก็ย้ายของแกไป
เดี๋ยวลุงจิมก็ย้ายไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เอานี่หลอดไฟติดวันไหนครับเนี่ย
อ๋อ
หลอดไฟตรงไหนคะ
นั่นสิ
นี่ไงครับข้างหน้านี่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่ใช่มันมากับอันนี้เหรอ
<laughs> ไม่ มันมากับตู้แบบนี้เลยแต่ไม่รู้ว่าติดแบบไหน
อ๋อมันแถมมานะ
ครับ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเปิดยังไงเนาะ
นี่นะครับ แล้วสรุปร้านนี้เขาขายอะไรครับเขาถ่ายรูปด้วย
นี่ขายอันนี้นะคะนี่ค่ะ
ผมเห็นยายสมรเข้าไปเฝ้าอยู่นะ
นี่ค่ะขายอันนี้เลยค่ะ
อ๋อสรุปตอนนี้ยายสมรมาดูแลกิจการแทน
ยายขายอันนี้ ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อนี่นะฮะ
ขายอันนี้เลยค่ะ
FC นะครับผมเห็นเขาบอกว่าอะไรนะมีน้ำพริก
มีน้ำพริกของแม่นกค่ะ อันนี้ของโอสตอรี่นะคะ
ของน้องโอ้ก็มี FC นะครับน้ำพริกนี่นะฮะอันนี้กระปุกเท่าไหร่อ่ะ
กระปุกละ100ค่ะ
กระปุกละ100นี่น้ำพริกนะ
ค่ะ
FC
ของแม่นกนะคะ
ของแม่นกใช่ไหม
ค่ะของแม่นกทั้งหมดเลยนะคะ
ว้าวนี่ฮะ FC เดี๋ยวอุดหนุนแม่นกสักกระปุกละกันจะได้ชิมว่าอันไหนอร่อย
อยากกินแบบไหนมันมีหลายแบบมีกุ้ง
มันมี
มีกากหมูมีพริกตาแดงมีพริกเผาอยากกินน้ำพริกอะไร
ผมเอาน้ำพริกตาแดงกระปุกหนึ่งละกัน
เลือกเอาเลยค่ะ
ครับผมอันตัวไหนตาแดง
อ่านดูตรงนี้อย่างนี้นะคะ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะอ่านดู
นี่นะครับ FC ผมจะเอาไปลองทานเพราะว่าผมน่ะนึ่งข้าวเหนียวทุกวัน
อ๋อเหรอ
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเรามีแบบนี้เราก็หิวเราก็จิ้มเลยนะครับ อ่ะ FC ครับอุดหนุนแม่นกหนึ่งกระปุกนะครับ เดี๋ยวอดิศรจ่ายเงินก่อนนะฮะ
โอ้ได้แล้วนะคะหนึ่งกระปุกค่ะแม่ นี่นะคะ วันนี้เปิดบิล
เออมีคนสั่งไอ้นั่นนี่หว่า
มีคนเปิดบิลแล้ว
นี่ครับเปิดบิลแล้วนะครับแม่นกครับ
มีคนสั่งน้ำพริก
เหรอ
นะฮะอ่ะยายสมร
แต่เดี๋ยวต้องไปเปิดไลน์ดูก่อนว่า
โอเคขอบคุณอดิศรด้วยนะคะ
ใส่ถุงให้หน่อยนะ อันนี้คือค่ารำมาสดๆเลยครับไทยค่าน้ำพริกนะฮะ
ค่ารับเลยเหรอ
ครับผม
โอเค โอเคอดิศรก็ได้แล้วนะคะ
อ่ะ ได้แล้วนะครับ
ขอบคุณอดิศรนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนเปิดบิลอันแรกเลยนะคะวันนี้
ครับผม เปิดบิลนะฮะให้แม่นกนะฮะ
ขอให้เฮงๆวันนี้ขายปังๆนะคะ
ครับผมสาธุครับนะฮะ
ดีครับ
ตอนนี้เขาก็ติดผ้าใบให้เสร็จแล้วนะคะ ฝั่งนู้นก็จะติดเหมือนกันนะคะนี่ ฝั่งนู้นก็จะติดเหมือนกัน อ้าว
คือ10 ซอง 350
ฝั่งนู้นก็เพิ่งกำลังแตกรัง
ปลายทางก็ได้โอนก็ได้ครับเดี๋ยวผมเขียนบัญชีให้โอนโอนก็ดีผมไม่ได้เสียค่าเก็บเงินอีก
บ้านลุงจิมมี่ก็จะเสร็จแล้วนะคะ บ้านลุงจิมมี่ก็จะเสร็จแล้วจ้า
เอาเท่าไหร่ดีครับ ครับ10 ซองนะก็มันจะมีตอนนี้มีเส้นหมี่เส้นบะหมี่แล้วก็เส้นวุ้นเส้นครับ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
วุ้นเส้นเนาะ